ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมมาชมบรรยากาศ พาแม่มาชมบรรยากาศ ตอนเช้ามางานศพยายครับผม เมื่อวานก็ฝนตกหนักครับเมื่อวานครับวันนี้ก็มืดครึ้มมาครับผมเพิ่งมีแดดครับผม วันนี้ก็พาแม่มาชมบรรยากาศครับ ฝนตกครับผมเมื่อคืนเมื่อวานครับผม พอดีพ่อควานมาถึงพอดีฝนมาตามหลังครับผมที่อัปเดตไลฟ์สดให้แม่ๆได้ดูครับผม วันนี้ก็มาถ่ายวิดีโอให้แม่ๆได้ดูครับ ครับ
มันก็มีตัวแทนแน่ตอนแรกก็ภูมิใจน้ำหลายว่าสิ
เราพามาชมครับผม
สูงนี่ไม่ใช่คนเขายังสูง
ตอนนี้ ก็แขกก็เริ่มทยอยกลับแล้วครับผมมาช่วยงานศพครับผม
มันอยู่น้ำกันเรื่องหรอกแต่ตรงนั้นตรงหน้าพ่อนากันไม่บอกเศร้าเว้ยแล้วเทแล้ว
ครับ <coughs> นี่ก็เป็นที่
แค่เด็กทั้งหมด
แขกมาช่วยงานศพครับผม ตามมาดูทางหลังครับผม ตามมาชมครับผม <coughs> พามาชมแม่ครัวครับ พามาชมครับผม มีทางด้านหลังครับผมที่ทำ อาหารลงแขกครับผมนี่
มาลงเรื่องน้องคุณมันนั่งมัน
ครับ
ทะเบียนบ้านนาค่าเนาะ
ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วครับผม
ลายเลยลายสาย ลายบ้านนกบ้าน
แขกก็เริ่มทยอยกลับครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มจะสายแล้วครับ นะครับผม
นี่เขาโต๊ะเขาแค่เดียวนี่ไล่ แค่เดียวไล่เขาได้เขาเป็นเรื่องอะไรเราเป็นคนใหญ่ เขาสอบป.4น่ะมันกำลังเขาป.1น่ะ เขาอยู่ป.4เขากำลังเขาป.1
นะครับ ก็มีคนแก่คน อยู่ที่งานครับผมมีญาติเข้ามาช่วยกันครับ นี่ครับก็กำลังช่วย
แล้วก็นอนโรงแรมอยู่ใส่ เจ้านะ
มาช่วย
นอนโรงแรมแต่ที่ฮันเดือดทหารก็ไปนอนโรงแรม
บ้านใกล้ๆเคียงครับผมมาช่วย บุญยายครับผม ก็มาทุกต่างสารทิศครับผม
อยู่แล้วราคา
มาช่วย
เออแต่พอไปนอนโรงแรมไหนไปนอนหาคันเดือดทหาร เคยผ่านหมอความสูงบ่ได้ รอดเข่ง รอดเข่ง ถึงแต่เอิกถึงแต่ความสูงบ่ถึง พวกเบิกค่อยถึงน่ะความสูงค่อยบ่ถึง รอดเข่งแล้วเนาะ รอดเข่งแล้วเนาะ แต่พวกเขาสูงกันยังรอดเจ้าสาวเนาะ
มาช่วยบุญครับผม
รอดอยู่ เขาบ่ถึงความสูง ความสูงเขาบ่ถึงแต่เอิกค่อยถึง เก้าแปด เขาจำได้ความสูงเขาบ่ถึง เขาแค่ได้150
อัน พ่อศูนย์พ่อห่อเข่าเด้พ่อศูนย์
160
แม่นครับ นี่ครับก็ได้กับข้าวกลับบ้านครับผม มาช่วยบุญครับ <laughs> ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องพังอำไพ Channel ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ